เย้ อากาศดีมากนะคะ เราก็เลยขับรถมาที่ Belton Lake ค่ะ ดูแสงอาทิตย์สวยมาก บรรยากาศดีดีหมวกเรียวแววก็สีสวยสวย แต่ว่าลมแรงก็ยังหนาวอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ไม่แบบเย็นมาก เจอกันฮันนี่ สวยมากเลยค่ะ
Kill you, then I'm gonna throw you in here. Can you jump over?
สาหร่ายนะคะ Is is it Is it เอ่อเป็นสาหร่ายค่ะ น้ำน้ำเย็นมากแบบ เย็นเหมือนแช่ตู้เย็นเลย What is that?
Seashells.
Can you say that?
She sells seashells by the seashore.
She sells seashell by the seashore.
Mm.
เปลือกหอยนะคะ อืม อืม
A lot, huh?
อืม If we walk more, maybe can find the fresh one.
Yeah. Maybe.
Are we allowed to take back home here?
To take it?
Hmm?
Yeah.
อ๋อโอเค ฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงเนี้ย พอเริ่มจะมาฤดูร้อนหน้าร้อนนะคะ ดอกไม้ก็จะเริ่มเห็นแล้ว เดินต่อค่ะ ไปดูพระอาทิตย์ตกกัน ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะคะ ท่าที่เนี่ยค่ะ คือใครก็สามารถเอาเรือส่วนตัวมาได้นะคะ ก็จะเป็นท่าเรือท่าเรือของ Belton Lake มีสองฝั่ง ฝั่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามฝั่งโน้นนะคะ ก็จะมีอีกท่าเรือหนึ่ง Honey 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 ตรงนี้จะมีมีกวางด้วยนะคะ กวาง I can't see it.
Behind the trees again. He's moving behind the trees.
อ่า มีกวางน้องกวางด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย